สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
ไม่ได้พบกันหลายอาทิตย์นะคะคิดถึงไหมคะ
ใช่ค่ะ คิดถึงค่ะ
เอ๊ะเราเจอกันทุกวันนะคะ
<laughs> คิดถึงน้องๆทางบ้านค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับสร้างสรรค์สร้างคิดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีชื่อว่า
ศัพท์น่ารู้จากผักค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นศัพท์น่ารู้ภาษาไทยใหญ่ แล้วก็ภาษากะเหรี่ยงปากยอนะคะ
กะเหรี่ยง
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเนาะอ่าเราเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผักผลไม้ใช่ไหมคะเอาเป็นผลไม้เนาะรอบนี้จะเป็นผัก
ใช่ค่ะ ผลไม้ค่ะ จะเป็นผัก
มีผักอะไรบ้าง พร้อมแล้วหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
อ่าถ้าพร้อมแล้ว ไป
ไปเลยค่ะ
อ่าไปกันเถอะนะ คำแรกค่ะ คำแรก คำแรก คำนี้ โอ้โห พี่เอ็มทานทุกวันเลยค่ะ อันนี้นะคะ คำแรกค่ะ มะนาวค่ะ
ซิมานอค่ะ
ค่ะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ หมากผ้า หมากพา หมากพา นะคะ คำที่สองค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ
กะหล่ำปีนะคะซิบาโดโคนะคะ
ค่ะ ภาษาไทยใหญ่ง่ายหน่อยค่ะ กะหล่ำ กะหล่ำ
กะหล่ำ
ค่ะ อ่า คำถัดมาค่ะ สาระแหน่ค่ะ สาระแหน่ โอ้โห สาระแหน่ค่ะ
สาระแหน่ก็จะเป็นพอซี่มือนะคะ พอซี่มือค่ะ
อะไรนะคะ ค่ะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ ไม่ใกล้เคียงกับสาระแหน่เลยค่ะ ภาษาไทยใหญ่คือหอมโลน หอมโลนนะคะ
ลน
โอเคค่ะ คำถัดมาค่ะ ฟักทองค่ะ
ฟักทองนะคะ เหลืองเคบอค่ะ
ค่ะ ภาษาไทยใหญ่คือหมักป้า หมักป้านะคะ โอเคค่ะ คำถัดมาค่ะ คำนี้ช่วงนี้ฮอตฮิตมาก คำนี้ออกเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อืม คำนี้นะคะ เห็ดค่ะ
กือค่ะ
คืออ๋อง่ายหน่อยเนาะ
กือ
ภาษาไทยใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็ด เช่น เช่น เห็ดถอบก็เป็นเห็ดตอบ อย่างนี้นะคะ คำถัดมาค่ะ คำนี้ค่ะ มะเขือค่ะ
สื่อกอค่ะ
ค่ะ ไทยใหญ่คือ มะเขือ มะเขือ
คือ
อ่า ใกล้ๆกันกับมะเขือเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ
ค่ะมะเขือเทศก็จะเป็นสกอฉี่นะคะ
ค่ะ ไทยใหญ่ก็คือมะเขือส้ม มะเขือส้มนะคะ และคำถัดมาค่ะ แตงกวาค่ะ
คำนี้ก็จะง่ายๆเหมือนกันค่ะ ดีค่ะ
ดีโอ้
ค่ะ
พี่เอ็มจำได้ค่ะ คำนี้ ดี
ดีค่ะ
ค่ะ ก็ภาษาไทยใหญ่นะคะ แตง แตง นะคะ แล้วคำถัดมาค่ะ มีแตงแล้วก็ต้องมีพริกเนาะ หนูว่าแสดงว่าเย็นนี้ต้องเป็นเมนูน้ำพริกแน่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พริกค่ะ
มุสาค่ะ
มื้อสาอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นพริกป่นล่ะคะ
พริกป่นก็จะเป็นมุสาแควหรือว่ามุสามุสาระบุยประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ พริกก็คือหมักพริก หมักพริก ถ้าเป็นพริกป่นเมื่อกี้ก็เป็น แต่ว่าถ้าเป็นพริกป่นแล้วไม่ไม่ใช่หมักพริกป่นไม่ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพริกผองค่ะ อ่า อันนี้คือพริกนะคะ ก็คือหมักพริกนะคะ โอเคค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ ท้ายสุดตะไคร้ค่ะ ตะไคร้
ตะไคร้กะเหรี่ยงจะมีอยู่สองคำนะคะ
ค่ะ
จะมีจอแคโบค่ะ
ค่ะ
อีกคำหนึ่งก็จะเป็นฮอบอตะโปค่ะ
โอ้โห ขอคำแรกแล้วกันนะคะ ค่ะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ เอ่อ ตะไคร้ก็คือคาหอม คาหอมค่ะ
ค่ะ
จำศัพท์คำไหนกันได้บ้างคะ พี่เอ็มจำได้หนึ่งอันนะคะ แตงกวา ดี
ดี
อ่า นะคะ
เห็ดก็ง่ายนะคะเห็ดก็กือ
เห็ดกือนะคะ
ค่ะ
ได้สองคำแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องๆลองไปดู เอ่อ คลิปย้อนหลังนะคะ ว่าเอ๊ะคำไหนออกเสียงว่ายังไงบ้าง แล้วก็ลองถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาใต้คอมเมนต์เนี่ยนะคะหรือว่าส่งเป็นลิงก์มาก็ได้นะคะ
ค่ะ
เผื่อใครมีช่อง YouTube ก็ลองทำเป็น YouTube แล้วก็ส่งมาให้ทางศูนย์ ไอ ซี ที ดูได้นะคะ อุทยานดูได้เนาะ สิบคำจบไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ใช่ค่ะ
อาทิตย์ถัดไปจะเป็นอะไรคะพี่หมิว
อาทิตย์ถัดไปเป็นอะไรดีคะ
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เดี๋ยวเราไปคิดดูก่อนเนาะ
น้องๆใช่ค่ะเผื่อว่าน้องๆสนใจอะไรก็ส่งเข้ามาได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะ น้องๆอยากดูอยากฟังอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ส่งความคิดเห็นมาได้ เดี๋ยวเราจะจัดคลิปแนะนำเกี่ยวกับคำศัพท์เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากฟังแล้วภาษา เออ แล้วภาษา นอกจากภาษาปากายอ ภาษาไทยใหญ่แล้ว พี่เอ็มพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หรือว่าเร็วๆนี้เราจะมีสอนภาษาพม่า ภาษาพม่าได้ไหม ถ้าสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์มาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้จบไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วมาพบกันใหม่ในวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงนะคะทางช่องทาง
ค่ะ
Facebook ค่ะ
ค่ะ mhsICT Fanpage นะคะ หรือค้นหา
หรือว่า อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนค่ะ
ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไลค์ กดแชร์นะคะให้กับ Facebook ศูนย์ ไอ ซี ที ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ทักทายกันมาได้ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ได้คำไหนไปบ้าง ก็ส่งข้อมูลมาหากันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ